ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เปตติเทวนิรยาธิสูตร ว่าด้วยเปรตที่จุติไปเกิดเป็นเทวดา และเกิดในนรกเป็นต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อย ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากภูมิแห่งเปรตไปเกิดในหมู่เทวดามีจำนวนน้อย ส่วนสัตว์ที่จุติจากภูมิแห่งเปรตไปเกิดในนรกมีจำนวนมากกว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากภูมิแห่งเปรตไปเกิดในหมู่เทวดามีจำนวนน้อย ส่วนสัตว์ที่จุติจากภูมิแห่งเปรตไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานมีจำนวนมากกว่า เปตติเทวนิรยาธิสูตรที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า จบ